วัวนะครับท่านผู้ชมวัวลานตัวเนี้ยเขาชื่ออะไรเนี่ย
เสือใต้
ไอเสือใต้
ไปอยู่กับพ่อเขาเคี่ยวมาพอบอกเขาเคี่ยวเสียก็ขายไปเหนือ สามแสนสี่แสนทีแรกไปอยู่เหนือแล้วพวกถือกลับมาแสนแปดน้องบัวเอกชัย
อืม อืม
หลานผู้ใหญ่หลวงน้องบัวมันรู้จักผมว่าไอ้ใต้ทำไมมาอยู่นี่บอกลูกเกิดผมเองก็เลยให้คนที่โถกี้ไปซื้อกลับมา
ครับ อืม อื
ไอ้คนที่โถคุยกี้นะ
มอืมอืม
เนี่ยหมายท่านไปซื้อกลับมาสามหมื่นห้า
อืม อื
ก็เลยให้เลี้ยงแกไว้ที่นี่เลย
ม อืม
ตัวเก่งตัวเก่งมาก
อืมอืม เป็นเป็นบ่าไหน
บารอง
บ่ารองใช่ไหม
บารองบาซามนอกผูกได้หมด
ตอนที่ขายไปมือมือแรก
ขายไปตัวน้อยขายไอ้น้องคนกี้
อ๋อลูกแอร์ไปใช่ไหม
ยายไปตัวน้อยเขียวนิดหน่อยขายไปหมื่นเจ็ด
อืม อืมขายลูกแอร์ไปพูดง่ายขายลูกเล็กไป
สี่เดือนห้าเดือน
สี่เดือนห้าเดือนก็มาจับไป
ครับครับ
ขายไปเท่าไหร่สมัยก่อน
ขายไปหมื่นหมื่นห้านะ
หมื่นห้า
ต้องยี่สิบปีเลย
ยี่สิบปีหมื่นห้าก็ถือว่าแพงเนาะแพงนะแพงแพงถือว่าแพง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 
สมัยนั้นนะสมัยนั้นแพงเนาะ เราค่าเจ็ดแปดพันกันทั้งนั้น
ใช่ใช่
เอาผมหมื่นสี่หมื่นห้า
เออ
ถึงหมื่นเจ็ดหมื่นแปดตอนนี้
อืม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 ไอเสือใต้
เนี่ยสงสารมันเสียใจตรงนี้
แล้วเราไปไปอยู่กับเออทางทางไหนซื้อไปนะ
เขาทำ
ตอนแรกมือมือแรกเลยมือแรกที่ไป
ไอ้น้องคนกี้ที่โทรมาเนี่ยที่ผมโทรคุยเดี๋ยวนี้
อ๋อ อ๋อเขาเป็นคนซื้อคนที่ตัวนี้ไป
ซื้อไปจากนี่เลยผมผมต้อกระผายสนตะผายเอง
อ่า อ๋อ
มันย้ายไปตัวเขียวน้อย
เห็นไอ้น้องที่คุยเมื่อกี้ชื่ออะไรชื่อเล่นเขา
เฉยน้อง
ไอ้น้องใช่ไหมอ๋อชื่อไอ้น้อง
อยู่เคนคอมทำงานเคนคอมมันมานี่บ่อย
อ๋อ อ๋อชื่อไอ้น้องเขาซื้อไปลูกไอ้แอร์ไปเลี้ยงเขาไปเลี้ยงอยู่อยู่
ไปเลี้ยงยายแล้วก็ซ้อม
วิ่งวิ่งวิ่งซ้อม
ครับ
แล้วเราหลังจากอยู่กับน้องเนี่ยเราไปอยู่ที่ไหนต่อ
แล้วน้องขายไปต่อต่อไปไปอยู่ใต้พ่อเขาเคี่ยว
เนอะ
พ่อเขาเคี่ยวจะอยู่ทาง ปานบุรี
ไปคือคือปรานบุรีซื้อไปอะ
ครับ
ซื้อซื้อไปแพงไหมเมื่อก่อนนะ
พอขายไปหลายหมื่นตอนนั้นยังไปแทน
อืมมันแต่มันเป็นเป็นวัวสนามจริงใช่ไหม
ครับ
สนามวิ่งสนามจริงแล้วตอนนั้นที่ขายไปนะ
จริงจริงจริงเก่งแล้วด้วย
อืมเก่งด้วยเลยใช่ไหม
เพราะพอคือมันเสียใต้ประมาณสามแสนมานั้น
เออแล้วแล้วพอไปอยู่
ทำบารองไอ้มันสองร้อยแปดสิบรอบนี่สามใต้ตัวเดียวสามเพศตัวเดียวนอกเขาเก่งด้วย
เนอะ อื
ไอ้น้องมันเราทุกผมได้ไปด้วยมันจะไปผสม
ม อืมอืมอืม
เอที่ไปผูกผูกหลานจิ้งทั้งไต
อืม อืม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  เขาบ่าลองนี่เขาชนะชนะเยอะไหม
ชนะชนะอะไรไฟ
หลายไฟท์
หลายไฟหลายสิบไฟแต่พอผมก็ได้เห็นมันหลายคนมาสอบนี่ผมไปดูสอบนี่ได้แขบาวต่อไปเห็น
อื ม อืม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 
ตัวน้อยซื้อไป
อืมอืมอืม
ยังได้นี่แหละ หน่อยไฟดางหน่อยไฟดาง
พอพอไปอยู่ใต้ที่ปานเสร็จแล้วก็ทางปานขายไปไหนต่อไปขายไปไหนต่อ
ขายกลับมาเพชร
ขายก็มาเป็นที่ว่าไปไปอ๋อไปอยู่
นี่ หลานพี่หลวงไปสื่อกลับมาที่
อ๋อ
สองแสนแปดที่อะไรนี่
สองแสนแปด
เขาถ้าไว้ใจทำไมมาอยู่ตะลุบะได้บอกหัวผมเองเลย
อืม
เลยไปอยู่ตั้ง ผมเล่าทุ่งบอกว่าผมจะเล่นวัวลานไอ้คนกี้สิมันรู้หมดเลย
อืมอืม
ไอ้คนที่ซื้อกลับอันนี้มันเป็นเจ้าของต่อผม
อ่า เออ
ผมเลี้ยงเกิดเองไง
อืมก็เลยก็เลยไปขอซื้อต่อ
ไอ้น้องไปเห็นว่ากลัวเขาจะเลิกเล่นกลัวจะขาย
ขายเป็นเนื้อขายเป็นเนื้อขายเป็นเนื้อเพื่อไง
ไม่เชือดไปแขกอ่ะ กลัวแขกจะเชือดมัน
เออก็เราทางลูกบาก็เลยไปขอซื้อสองสองหมื่นแปดเลยนะ
ครับ บอกบอกน้องซื้อมาเลย
อ๋อน้องซื้อมาเลยใช่ไหม
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าใช่ไหม
บอกน้องซื้อมาเลยแล้วก็เดี๋ยวก็เอามาเลี้ยงไว้นี่
อ๋อเดี๋ยวลุงบาจะเลี้ยงเองอ๋อ
ครับ เลี้ยงฟังเลยพ่อมันฟังพ่อพ่อเขาอยู่นั่นเดี๋ยวให้ดูพ่อพ่อเขายิบปีลูก
อืม เหรอ
ลูกเก่งมากเนี่ย
อืม